สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องขายตาเจตนะคะ วันนี้เรามาเล่นอามาอัดเวอร์ชันคนนั่นเอง
ก็สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง IOZ
วันนี้เราอยู่กับ ช่อง
198 กับช่องข่าวอันตาซีเฮดก็อย่าลืมไปกดติดตามทั้งสองช่องเลย
ครับ เราไปกดติดตามเลยนะทั้งสองช่องเลย
กดติดตามเจ้านี่ด้วย
กดติดตามเจ้านี่ด้วย <laughs> นี่
ทุกคน
ถ้าใครเล่นก็ add เรามาได้นะเนาะ
ทำไมหันหลังหนีใส่กัน
<laughs> แต่ไม่ได้หา
เริ่มเกมเลย
ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะแล้ว
ใช่
นี่ช่องที่
กดไลค์กดติดตาม
ไปเลยไปเริ่มเลยเริ่มเลย กัน กดเลย เอาเข้ามา
งานเราเป็นสีเหลืองเราไม่ใช่สี
เราเป็นสีเหลืองถ้าคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็ตามภาษาวัยรุ่นนะเนอะมันก็ต้องมีเนอะไม่ล่ะ
แอนตาซีเฮด ก็มากับช่อง
อะไรนินทาอะไรเขาอีกเนี่ย ทุกคนโรงเรียนใกล้จะปิดแล้วโรงเรียนเขาใกล้แล้วอีก2-3 อาทิตย์วิ่งน้องมาลงด้วยน้องหมามีใครอยากเห็นหมาไหมเดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเรามาให้ดู
What the fuck?
เราเอามาให้ดูแล้วกัน เจาโจ เราเอามาให้ดูก่อน ค่ะบางคนอยากดูบางคนไม่อยากดู
ขาวเพื่อนขาว
เห็นไหม เห็นแหละ
ป้าแกก่อนเป็นสีน้ำเงินให้ฉันเป็น
แป๊บนึงนะพี่กล้องก่อน นี่น้อง
ยานมไข่มุกหวานคนเมื่อกี้
แต่ตาแขนแกรู้สึกเนี่ย แกมาตบฉัน
โอ้โหจริงๆ
ฉันก็จะตบแกแรกด้วยตบแกด้วยฟอนก่อน
น้องหมาอันนี้ไม่ใช่แมวนะนี่เป็นหมาโอ้ยเราไปในอำเภอดีกว่า
Justice will be served.
นี่ให้ดูแค่นี้พอไหม น้องของโจน้องชื่อนางฟ้ากับมาเฟียใช่ไหมชิ อย่าแกล้งน้อง ให้ดูแค่นี้พอดูแค่นี้พอ นั่นเลย เราเป็นนายอำเภอ เอ๊ะสงสัยใครบอกเขาได้เลยเอ็งเป็นอะไร
ใช่น้ำเงินกูเกลียดมัน
เอ้าแล้วทำไมไม่ได้เป็นเขาก็ตายดิ
ก็บอกน้ำเงินค่ะ
ยังข้ามไม่ได้เลย ยังนางฟ้ากับมาเฟีย กับกวนจิเนี่ย ตอนนี้เน็ตเขาได้หลุดไปแล้วนะถ้าเน็ตหลุดต้องขออภัยด้วยอย่างหนึ่ง เน็ตเขามันไม่ค่อยดีมันเอ้าใครตาย
ตายแล้ว
ไม่ใช่แมวอยู่บ้านอันนี้อยู่บ้านเพื่อน
เมียวตายแล้ว
สงสัยใครว่ามาเดี๋ยวฉันฆ่าให้ อะ ให้เขาฆ่าก่อนคนแรกเลย นี่เขามันแน่นั้นไปแล้ว มันทำอะไรกัน จะยิงมันแต่เรายิงไม่ได้ ยิงเราจะตายไหมถ้าเราตายเราจะทำไง นั่นน่ะสิ เออตายก็ตายมา เออ มันไม่ใช่ เราตายแทนทุกคน เราก็มาดู เพื่อนเล่นมันไม่ใช่เพื่อนมันเป็นน้องเรา
วับ วับ
ไอ้น้ำเงินไม่ใช่ เดินไปอีกหน่อยนึง ก็จะเจอละ เป็นอะไร เป็นอะไร ทำอะไรอ่ะ ไอ้เป็น
หรอไม่มี เหยียบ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  เหยียบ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 
มันชั่วร้ายอ่ะเอ็งเป็นอะไรเอาดีๆยุงกัด
เป็นผู้คุม
นี่ เหรอใช่เหรอ มีผู้คุมด้วยเหรอ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินฆ่าเห็นยืนบนศพไม่กดโหวตด้วย เพื่อนเราบอกว่าสีน้ำเงิน
มาเฟียนะคะเขาอดเล่นเลย โอ้
คนน้ำเงินไม่ใช่
น้ำเงินมันไม่ใช่
เพราะว่าบักแพรมันตายแล้วไง
บักโพมันบังคับให้เขาฆ่า
เพื่อนเราบอกว่าสีน้ำเงินคนที่ตายอ่ะ
เอาโทรศัพท์แค่กูเหมือนกันนะคะทุกคน
ทุกคนโหวตนะทุกคนโหวตสีน้ำเงินนะ
เป็นอะไรทุกคน ไอ้น้อง
ไม่ได้เป็น
ระวังระวังระวัง
อะไรไม่ได้เป็นอะไร
แล้วก็
ระวังระวัง
แยกสีอันนี้รอแล้วกัน
นะทุกคน
เราจะแลกสีอันนี้รอ
ร้อง อะไรผมไม่ได้ฆ่าอะไรผมไม่ได้ฆ่าผมเป็นคนดีผมไม่ได้ฆ่า
แล้วกัน เราจะมาแยกสีรอ เสีย
จริงเหรอเพื่อนเราเปิดไมค์อยู่นะเปิดค้างด้วย
เราจะแยกอันนี้อยู่ เรากำลังจะแยกสี
ไม่ได้ฆ่าคุณฆ่าแก้ตัวแล้วคุณไม่มีคำแก้ตัวแล้ว
เรามาแยกกันก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ฆ่า
มีคน
คุณ แหละค่ะ
แถว
ไม่ได้ ฆ่า คุณฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย
แถว 6782
อะไรเพื่อนผม
เราชื่อแผลไม่ได้ชื่อแผล
ผมเป็นผีปอบ
ตกกันละ
เป็นคนชื่อผมเป็นผีปอบ
ปิดดีกว่า อย่าให้ใครเห็นหน้าเรา
ดูไว้ด้วย ตอนนี้ไม่ได้เป็น
จะแยกสีเราละกันก็ เรามาแยกสีเราละกัน หมาเอ้ยคุณเดินทะลุกำแพง ได้ยังไง เมื่อกี้เขาเห็นเดินทะลุกำแพงอะชิ นางฟ้าไม่ทำอะไรล่ะ นางฟ้า ไอ้ขาวเหรอ ใครชนะ
ขาวเป็นไร
นั่นน่ะสิ
ไว้เพื่อนแม่งสีน้ำเงินฆ่า
อำเภอเหรอ
นั่นน่ะฉันไอ้อำเภอคือเขานะ
เรา
เล่นอีกรอบไหมแล้วจบ
เล่นอีกไหมเล่นอีกไหมเล่นอีกไหม
เป็นนายอำเภออีกคนนึงได้เหรอ
เล่นอีกไหม เล่นไหมเล่นไหม เล่นอีกไหมเล่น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 
มันเป็นไปได้ยังไง ภูเข้าอีกรอบหนึ่ง เริ่มเลยเปล่า เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งหรือเล่นอีกตานี้ก็จบแล้วใช่ปะ
ใช่
เริ่มเลยละกันเนาะ ก็เป็นการไม่เสียเวลา
เริ่ม
แป๊บหนึ่งเน็ตหาย เน็ตหลุดแล้วเขาจะหลุดไหม ไม่น่าหลุดแหละ
นางฟ้าเกาะแพนางฟ้าเกาะเขาในบางทีไม่สวย
เราเชียงค่ะจะซีจะครับไปติดตามกันเยอะๆนะถ้าติดตามถึง100เราจะทำเขียน A
ผมด้วย
เอง50ก็ทำนะ
ใช่ ทำให้คนได้ใครก็ได้ก็ติดตาม
ถ้าเองถึง50
ตามได้
เอ้ยเร็วๆนี้เขาจะทำคลิป แบบ
มันเลย
เขาจะทำคลิปแบบว่า บอกชื่อแมวแมวตอนนี้เป็นยังไงบ้างของมูชิก็จะบอกชื่อหมาใหม่ใช่ปะ ภูฟังอยู่ปะเนี่ย โอเคไม่พูดละ ฟ้า โอ้โห
แมว แมวเป็นลมแมวเป็นลมเอาละ
โหมาเขาก่อน โอ้ เร็วๆนี้จะทำคลิปอันนั้นปะ ฟังอยู่ปะเนี่ยโอเคไม่ค่อยก็ได้
กินข้าวกินข้าวกิน
ทำคลิปแบบรีวิวหมาใหม่
กี่เป็นลมกี่เป็นลมเอายาน้ำยาใส่กิน
รีวิวหมาของฟูชิ ของเขาเป็นแมว8ตัว เหมือนที่คนทราบกันนะคะว่าแมวเขามี8ตัว ตอนนี้น้องประมาณ 5-6 เดือนแล้ว ดื้อมากโคตรดื้อทุกคน
แมวกิ้งก่าทำไมมีอะไร
กิ้งก่าฉันจะกินกิ้งก่าฉันจะกิน
น้องดื้อ
ทำไมไอ
กิ้งก่า
มาก
แดงต้องไล่เราด้วยวะ
ฉันจะกินกิ้งก่าฉันจะกินกิ้ง
และอยากเป็น impostor มากเลยอะ
ไอแดงมันโกรธอะไรเนี่ย
มันสนุก โอเคเราต้องไปทำ quest
มันโกรธอะไรโกรธเ
ไม่ทำเขาเคยอยากได้ แต่ถ้า
ห็น
มันจะมีความหยาบนิดหน่อยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อีกหนึ่งคน
เรา ไงก็
อีกหนึ่งคน เดี๋ยวมาแยกสีรอแล้วกัน
อย่า แดงเลยเพื่อนเอามัน
แล้ว
เอามันอี กระทืบไปแดงอยู่
ไปแล้วหนึ่งคน อีกหนึ่งคน
ทุกคน เราไปขายด้วยกัน
ทำไมอะ
เพราะว่าเรา10 นาทีแล้วดูสิทุกคนเรามา10 นาทีแล้ว
ของเขาก็10เหมือนกัน
แล้วทุกคน
สรุปกูอยู่ทีมใครวะ
บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe
บ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใครแค่คนเดียวก็เสร็จแล้ว
subscribe ให้เราด้วยนะ
อ้าวกูอยู่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบแล้ว บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งบ๊ายบายข้างค้าง
กูออกแล้วนะ
บ๊ายบายนะครับ รักทุกคนนะจุ๊บมา
เกือบเราได้อยู่คนเดียวแล้วไหมล่ะ
จบคลิปแล้วจุ๊บมา
อายุ7 ขวบแล้ว
เราไปลงยูทูบ